สวัสดีครับ ผมฟิลครับ วันนี้ผมก็จะพามาจัดต้นไม้มุมนี้กัน ของเดิมเนี่ยมันก็จะแบบมีของเยอะๆอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมุมต้นไม้ในแบบที่เห็นไปตอนต้นคลิปเลย แน่นอนโดยมี reference มาจากแอป Pinterest แสนรักนะครับ ก็มีต้นไม้ให้ดูเต็มเลยว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับ ส่วนที่ผมอยากได้แล้วก็ตั้งใจเอาไว้จริงๆแล้วก็คือจะเป็นแบบขาวๆ มีต้นไม้ย้อยๆ อะไรแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกก็คือเคลียร์ของเคลียร์ชั้นที่เราอยากจะทำให้เรียบร้อยเป็นกำแพงเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็ทำการวางแผนก่อนครับว่าอยากจะเอาไอ้ชั้นที่ซื้อมาเนี่ยให้มันเป็นในรูปแบบไหน วางเฉียงเฉียงวางเอียงเอียงลองทาบดูก่อนว่าเออมันดูโอเคไหมแล้วก็เอาดินสอเนี่ยครับจุดเข้าไปที่กำแพงเลยเพื่อจะทำการเจาะครับ แล้วก็อย่าลืมวัดระดับของน้ำด้วยนะครับ ให้มันตรงขนานไปกับพื้นมันจะได้ไม่เอียงนะครับ ก็ใช้มือถือ iPhone วัดระนาบก็ได้ เพราะผมก็ใช้ iPhone วัดนั่นแหละ จากนั้นเราก็เริ่มเจาะกันเลยครับ พอเจาะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เป็นชั้นแบบไม่มีขานะครับ ก็เป็นลอยออกมาจากกำแพงเลย มันจะไม่มีขาสามเหลี่ยมอยู่ข้างล่าง จะเป็นตัวหมุดยึดเอาไว้กับกำแพง แล้วก็มีเข็มออกมาสองเข็ม จากนั้นก็คือใส่ชั้นเข้าไปเลยให้กับพอดีกับช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างครับ ก็เจาะเหมือนกันครับ ก็คือเอารางม่านเข้ามาใส่ พอใส่รางม่านปุ๊บติดม่านสีขาวไปปั๊บ มินิมอลมินิมอลขึ้นมาเลยทันที <laughs> แล้วก็ไม่ได้มี trick อะไรเลยครับ ก็วางต้นไม้ไปมั่วๆ อันไหนอยู่สูงก็ให้มันย้อยๆออกมา อันไหนอยู่ต่ำๆก็จะจัดไปครับ เอาความสวยงามเข้าว่าปลอมบ้างจริงบ้างสลับๆกันไปนะครับ ก็ไม่รู้หรอกครับว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม <laughs> ก็แบบ เนียนๆอยู่ ต้นไหนชอบแดดเยอะๆหน่อยก็เอามาไว้ติดๆหน้าต่าง ต้นไหนไม่ชอบแดดก็ เอาไปไว้ ให้มันสวยงาม <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงก็ จัดๆเอาครับ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วไปทัวร์กันเลย พวกต้นไม้ปลอมส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะได้มาจากอีเกียนะครับ เพราะว่าอีเกียเนี่ยเขาทำต้นไม้ได้เหมือนมากที่เป็นต้นไม้ปลอมนะ แล้วก็ราคาก็ดีครับ ไม่ได้แพงจนเกินไป กระถางก็ได้มาจากอีเกียครับ พวกถาดรองที่เป็นหวาย หรือว่าพวกกระถางที่เป็นไม้ๆ มีจาก Shopee หมดเลยครับ หาซื้อได้ไม่ยาก ตาข่ายสันสานนี้ก็ได้มาจากพวก Shopee Lazada ครับ แล้วก็กรอบรูปตรงนี้ด้วยที่แบบเป็นใบไม้ดูแบบมินิมอลมินิมอล <laughs> ก็เอามาแชร์กันครับสำหรับคนที่อยากจะลองไปแต่งดูบ้าง ลองอยากจะไปจัดมุมมุมนึงให้เป็นมุมกินกาแฟ มุมอยากมีต้นไม้อะไรแบบนี้ครับ ก็ลองเอาวิธีผมไปทำกันเองที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ทำวันเดียวเสร็จนะครับ ใช้เวลาไม่ได้เยอะอะไร เพราะมันไม่ได้มีการทาสีอะไรแบบนี้ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับผม คิดถึงทุกคนเลยครับ